สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 27 เดือนเมษายน ปี 2564 ราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเนื่องจากนักลงทุนนะคะรอการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้แม้ว่าคาดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายแต่จะมุ่งไปที่การแถลงของนายเจอโรมพาเวลประธานเฟดรวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะสร้างความกังวลแก่นักลงทุนโดยเฉพาะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในอินเดียที่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์และญี่ปุ่นนะคะได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในโตเกียวนะคะโอซาก้าและอีก2จังหวัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ความต้องการทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะมากขึ้นซึ่งมีผลให้ราคาทองคำนะคะสูงขึ้นเช่นกันฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดเคลื่อนไหวในกรอบที่บริเวณ 1,770 ดอลลาร์ถึง 1,800 ดอลลาร์ซึ่งจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,770 ดอลลาร์ หากผ่านไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ 1,760 ดอลลาร์ขณะแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,815 ดอลลาร์ด้านโกออนไลน์นะคะจะมีแนวรับอยู่ที่ 1,772 ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,802 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 27 เดือนเมษายน ปี 2564 อ้างอิงราคาของวันที่ 26 นะคะซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 27 เดือนเมษายน ปี 2564 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,400 บาทขายออก 26,500 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 25,923 บาท 60 สตางค์ขายออก 27,000 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 26 เดือนเมษายน ปี 2564 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 27 เดือนเมษายน ปี 2564 แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ